สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับถ้าเราอยากเพาะเห็ดจากฟางข้าวแบบไม่ต้องนึ่งก้อนได้ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอันดับแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเรื่องของฟางข้าวนะครับวัตถุดิบสำคัญเลยนะครับเราจะไม่ใช้ขี้เลื่อยนะครับฟางข้าวนะครับ ที่ดี นะครับ ถ้าเรามาสับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ที่เราเห็นอยู่ ในกองนี้ก็คือเป็นฟางข้าวที่ผ่านการสับของเครื่องนะครับจะเป็นเครื่องขนาด1คิวตัวนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีจะสับฟางได้ประมาณ3ก้อนนะครับฟาง3ก้อนนะครับเราสามารถทำก้อนเห็ดจากฟางข้าวแบบไม่นึ่งก้อนได้ประมาณ36ก้อนนะครับก้อนละประมาณ5กิโล นะครับลักษณะฟางจะละเอียดแบบนี้นะครับสิ่งที่สำคัญต้องมีฟางก่อนถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องสับก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนบรรจุเนี่ยมันจะลำบากหน่อยจะช้าหน่อยนะครับฟางลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับอันดับที่2สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้สำหรับการทำฟางข้าวนะครับเพาะเห็ดแบบไม่ต้องนึ่งก้อนก็คือสถานที่ แช่ฟางนะครับ ก็คือจะใช้อ่างใครมีอ่างครึ่งใบลักษณะอย่างนี้ใช้ได้เลย นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกระบะปูนได้นะครับถ้าใครมีอยู่ที่บ้านกระบะปูนใบหนึ่ง300กว่าบาทนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้390บาทที่ดูโฮมนะครับอ่างใบนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทนะครับก็จุฟางได้ประมาณ2ก้อน นะครับสิ่งที่2ที่เราต้องมีนะครับหลังจากเราใช้เวลาในการสับฟางเสร็จก็เอาฟางมาแช่นะครับหลังจากเราแช่ฟางไว้นะครับใช้เวลาประมาณสัก12 ชั่วโมงนะครับหรือง่ายๆก็คือ1คืนเลยแช่ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วเราก็มาทำการตากฟางครับสิ่งที่ต้องทำสำหรับเตรียมพื้นที่ตากฟางก็คือโรงตากฟางนะครับโรงสำหรับตากฟางข้าวแบบนี้หลังจากที่เราแช่ฟางประมาณ12 ชั่วโมงแล้วนะครับใครไม่มีนะครับลองทำตะแกรงง่ายๆนะครับตากฟางนะครับให้น้ำ แห้งนะครับให้ฟางเนี่ยมีลักษณะแห้งไม่ชื้นเกินไปนะครับที่จะเหมาะสำหรับการนำมาเพาะเห็ดนะครับจากฟางข้าวนะครับโรงเรือนนะครับหรือใครยังไม่มีทุนทำโรงเรือนทำตะแกรงง่ายๆก่อนลักษณะตะแกรงอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราเอาฟางข้าวมาตากนะครับทิ้งไว้ให้มันหมาดนะครับบีบ ไม่ให้มีน้ำมันออกมาจากฟางถือว่าใช้ได้ขั้นตอนง่ายมากครับแค่นี้สำหรับคนที่เพาะเห็ดจากฟางข้าวแบบไม่ต้องนึ่งก้อนนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับเรื่องของสารแช่ฟางเราต้องมีสารแช่ฟางนะครับสารแช่ฟางของเรามีอยู่2แบบก็คือชนิดน้ำกับชนิดผงผสมเข้ากันนะครับแล้วก็เทลงไปในอ่างลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับใช้ได้2ครั้ง นะครับแช่ไปครั้งแรกครั้งที่2ก็กลับนำมาใช้ได้อีกนะครับซึ่งว่าประหยัดมากฟางหนึ่ง สารแช่ฟาง1ชุดนะครับมันจะสามารถเพาะเห็ด จากฟางข้าวได้ประมาณ300 ก้อนนะครับก้อนละ5กิโลนะครับคุ้มมากๆนะครับก็ ไม่ต้องเตรียมอะไรมากมีแค่นี้อีกสุดท้ายก็คือเรื่องของถุงนะครับขนาดถุงก็คือ16 คูณ 26นะครับ แล้วก็เชื้อเห็ดเราอยากได้เชื้อเห็ดอะไรก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับมีอยู่ 2-3 รายการแค่นั้นเองที่เราต้องเตรียมไว้สำหรับคนที่อยากเพาะเห็ดจากฟางข้าวนะครับก็ ติดตามนะครับเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องของการทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้ที่สวนไทยมุงนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เราจะเปิดการอบรมนะครับรอบหนึ่งรับได้แค่25ท่านเท่านั้นใครสนใจ inbox สอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ